เฮ้ยนี่ไง ปลาเต็มเลย ตกปลาดีกว่า <laughs> อันนี้เจ้าของเลยเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่นะสิฉันคือเจ้าของ
คนเจ้าของ
ไม่ใช่นะสิ
เจ้าของแมวกี่บาทเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเลี้ยงแมวรอปป้ากันนะคะ เกมนี้ชื่อว่า Raise the Robba คือเกมแบบเลี้ยงเลี้ยงแมวรอปป้าแบบนี้นะคะ ที่เดินโตตีโตตีทั่วบ้านนะคะเนี่ย และตอนนี้เราก็ได้เล่นไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า Robba เราทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้เราอัปเกรดรอปป้าของเราด้วยการ รีบวิ่งอ่ะ อย่ารีบวิ่งสิตีเลย หิวแล้วเนี่ย คน ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารจะพูดเมียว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 ตลอดเลยนะคน เนี่ยเราก็ได้ซื้อ <laughs> ซื้อเสื้อมาแล้วก็หมวกไมเคิลแจ็คสัน โอ้โห ขี้เต็มเลยเนี่ย ใครขี้บอกมาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้นะคะคนเรามีเราซื้อ auto click แล้วก็ซื้อแฮกเกอร์มานะ แฮกเกอร์เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นฟอปป้าที่เป็นแฮกเกอร์เขาจะแบบช่วยเก็บเงินพอ พอเงินออกมาจากรอปป้าเขาก็จะวิ่งเก็บมาแล้วเขาก็วิ่งเร็วมากเลยนะเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวอาบน้ำก่อนมาเร็วมาเร็วเอา ตอนนี้ได้มืดแล้วนะ พอมืดก็จะมี cutscene ให้ดู cutscene ก็คือแบบฉากขึ้นมาให้ดู เราจะออกนอกบ้านยังไง ตอนนี้เราก็หาอยู่นะมันจะออกนอกบ้านยังไง เนี่ยเนี่ยออกไม่ได้ต้องซื้อกุญแจในตู้เย็นเนี่ยเห็นไหมนะเดี๋ยวดูก่อน เปิดเห็นไหม home โอ้กุญแจบ้านโคตรแพงอะ คือแบบเป็นกุญแจ ซื้อซื้อนี่มีเงินละ รวยจริงๆเลย แล้วเราก็ได้อันนี้มาอะไรเนี่ย อัปเดต your fishing rod อัปเกรดอะไรนะ อัปเกรดที่ตกปลาเพื่อที่จะได้เงินเยอะขึ้น อะไรนี่ I forgot you you อะไรเนี่ย grandma คุณแม่ คุณแม่ของเรา grandma หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไง ปลาเต็มเลย ตกปลาดีกว่า <laughs> อันนี้เจ้าของเลยเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่นะสิฉันคือเจ้าของ
คนเจ้าของ
ไม่ใช่นะสิ
เจ้าของแมวกี่บาทเนี่ย นี่ โอ้โห โคตรแพง เนี่ยแพงแพงอ่ะเนี่ย ไม่เป็นไรมีเงินรวย เรารวยนะทุกคน ตกปลาปลาอะไรเนี่ยดูสิ อืม ปลาอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวนะพอพอเราโยนลงไปมีตึง ไม่มีใครมาสักตัวเลย เร็ว มาเร็ว ได้อะไรเนี่ย ฮะ ไปโยนมา อันนี้ก็ตัวอะไร หมุนหมุนติ้วๆเลยอ่ะ หมู นี่เราได้อะไรอ่ะ ตกแล้วได้อะไรอ่ะฮะ ตึง ตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อะเนาะอ่ะอ่ะ โอ้โห ได้เงินหนึ่งล้านบาท เอามาทำอะไร <laughs> ไม่ได้ใช้แล้วเงิน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออมาเร็วมาหาฉันเถอะฉันอยากได้เงิน อ้าวเมื่อกี้ยังบอกเลยอยู่เลยว่าอยากไม่ไม่อยากได้เงิน อยากก็ นี่เราก็รอปลากันมาแล้วไหนเราไปขายปลาซิ ปลาสี่ตัวเอามาทำอะไร อะไรอะ water lucky update อืม ขายปลา โอ้โหขายปลาทีทีละอันนี่ได้เงินเยอะเลยนะเนี่ย เกิดปุยมุ้ย เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรเนี่ยใครมาขายตรงนี้ อะไรเนี่ยเหมือนเป็นแมว by Goose อะไรอ่ะ ประตูข้างนอกเปิดแล้วประตูอะไร เมื่อกี้เขาบอก ประตูเปิดแล้ว ยังไม่ได้สำรวจข้างนอกเลย นี่คือแมวอะไรอ่ะเราเหมือนเราต้องเอาไปเลี้ยงนั่นไงนั่นไงประตูนู้น ไปเร็วไปเร็ว ไปก่อน Door is outside the world ประตูได้ออกไปข้างนอก ออกไปนะ City เมือง มาแล้ว อุ้ยนี่ ออกมาจากเมืองแล้วอุ้ยเราจะได้ออกมาจากนรกสักทีอะไรอะไร <laughs> เข้าไงอ่ะปีน เข้าไม่ได้เข้าไงอ่ะ นี่อะไรอ่ะอุ้ยเราเข้าได้ไม่นานหรอกนะเนี่ย เราตายเลยนะถ้าเราไม่รีบเข้า อะไรเนี่ยโอ้รถรถ <laughs> รถขี่ไม่ดูทาง โอ้เรากลับดีกว่าเนาะค่อยสำรวจนะ ดีไหมเดี๋ยวเราสำรวจเลย คือคนในเมืองนี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ย อุ้ยรถ อุ้ยรถเป็นอย่างงี้ เริ่มเมาแล้วอะ อุ้ยอุ้ยหายใจรัวรัวมากเลยอะ อย่างนี้เลยอะตัวเราโอ้โห อันนี้กล้องสั่นเองนะเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไปไปดีกว่า แล้วไงเอาแล้วไง <laughs> ไปแล้ว ไหนประตูอยู่ไหน ประตู ประตู โอ้ย กลับกลับกลับมา โอ้โห ไปเถอะ เอ้ามันชี้อยู่อีกอะ เดี๋ยวค่อยไปก็แล้วกันนะทุกคน เอ้า เราป้าต้องอาบน้ำแล้วอุ้ย เราลืมนะเพราะว่าเราต้องอาบน้ำอุ้ยมา ค่อยมาอาบน้ำก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่าเช่ามาโทเมงโก้ โย ค่าเช่าชิชันมา ขอบคุณมากโอ้โห ให้ค่าเช่าโคตรเยอะ Need cleaning ไปอาบน้ำมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ลูกโคตรเยอะ เมื่อกี้มีลูกสองคนตอนนี้มีลูกสองคนแล้ว มีลูกสามคนแล้วอะ ฆ่าลูกเลย อาบน้ำแล้วทำไมต้องกรี๊ดด้วยอะฮะ เป็นอะไรเนี่ย หิวแล้ว โอ้ ลื่นขี้ <laughs> เดินมาอ้าวขาหัก ตอนนี้ยังแบบไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอะ อะไรอะกระดาษ Give laptop back to Floppa เอาแล็ปท็อป คืนให้ฟอปป้าซะ
ไม่มีทาง
อันนี้เป็นแบบส่วนรวมนะคะทุกคน เราก็เปิดตรงนี้ เราก็จะเจอเพื่อนเดิน เดินตัวตี เห็นไหม ปิดปิดปิด เห็นไหม มีเพื่อนเดินเต็มเลย เซฟก่อน อันนี้อะไรเนี่ย แมว เนี่ยเราไปดูแมวนอกนอกบ้านก่อน เขาให้เราจะรับเลี้ยง ไม่ใช่อ่ะ เขาต้องการของ เกม girl เกมผู้หญิง Magic ไม้กระทาวิเศษ ต้องซื้อซะหน่อย เงินไม่พอ คืออะไรเนี่ยไม่ใช่เอาทำอะไร แมวดีกว่า ใช้ เออเออเออ อะไรอะไม้ อะไรอะอาวุธ คืออาวุธ ปืนหมา นี่นี่นี่ วิโคตรเท่อะ เป็นบีเลย โอ้โห คืออะไรพวกนี้ไม่ทำอะไร ไม้ ไม้พอเข้าใจเอาบง บงแบต บง ตี ตีแล้วก็เนี่ย อะไร Selling some boba เขาขายอะไร ไหน อันนี้อะไร อันนี้อยากรู้อะ เดี๋ยวเก็บเงินก่อน จะรู้ได้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำปะเนี่ย โอ้โห แฮกเกอร์วิ่งเร็วเกิน เนี่ย อันนี้ลูกอะไรอ่ะ อันนี้เข้าได้ทุกคนแต่เข้ายังไง เราต้องเก็บเงินซื้อคนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้ากด กลัวแบบระเบิดฟ้าป้าตายห่าเลย เนี่ย อันนี้ อันนี้คืออะไร เหมือนเขาจะให้ ending หนึ่งคน พอเราซื้อเข้ามาเขาจะสอนเราแล้วก็ให้ ending ของเรา ชิคาร่า อาบน้ำก่อนมาเร็ว เดี๋ยวเหม็น เหม็นสาบ อันนี้คือน้ำนะเขียว น้ำสีเขียว โอ้ลื่น ลื่นขี้แล้ว ลื่นผู้ผี กีระเบิด โอ้โห auto click นี่ ได้ใจจริงๆแล้วรู้ไหมทุกคนตรงเนี้ย พอเขาจะให้ซื้ออะไรเขาจะขึ้นมาตรงนี้บอกนะ นี่ ถ้าเราซื้อเขาก็จะบวกเงินเราเยอะมาก อัสเลต คนใช้ชอบใช้ ไหนซื้อคุณพ่อมาสิ อะไรนี่ Chicken nuggets พ่อ พ่อทำอะไรนี้ เหมือนพ่อสาบอะไรสักอย่าง สาบคน แล้วเมื่อกี้เราจ้างพ่อมา พ่อแบบ อิชกินาเกต เพิ่งอะไรเขาสาบอะไรเนี่ย มาแล้ว โอ้โห อะไรดิ ยานเอเลี่ยน สองหมื่นบาท <laughs> เกินปุยมุ้ย แพงมากเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ซื้อ ซื้อทุกอย่าง อะไรอ่ะ เงินตอนนี้เดี๋ยวเราหาก่อนนะเมื่อกี้เราซื้ออะไรมา เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อแบบเหมือนเป็น ending เอ้ย หนึ่ง อะไรเมื่อกี้ใครบอกอะไรเนี่ย และ so และ บอกมา คุยกับใครเนี่ยฮะ ไปแล้ว แล้วก็อะไรอ่ะ เขาคุยคนเดียวทำไม โอเคนะคะ งั้นทีนี้ก็เจอกันนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าทุกคนอยากให้เรามาทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ